พระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่งนะครับ หรือภาษาจีนคือกู้กงนั่นเอง จะบอกว่าพระราชวังต้องห้ามเนี่ยนะ การจะได้ซึ่งบัตรมาเนี่ยยากมากนะครับสำหรับคนจีนนะฮะเหมือนกดบัตรคอนเสิร์ตอะการเข้ามาที่เนี่ยคือแบบว่าเขาจะเปิดให้จองบัตรล่วงหน้า เจ็ด วัน แล้วทันทีที่เปิดอะภายในแบบ สอง นาทีอะตั๋วก็จะหมด แต่ว่าสำหรับต่างชาตินะครับที่อยากจะเข้ามาพระราชวังต้องห้าม และไม่มีคนจีนอยู่ในกลุ่มเลยนะครับสามารถที่จะใช้พาสปอร์ตซื้อตั๋วทางเข้าได้ โดยที่ไม่ต้องไปแย่งโควต้ากับคนจีนนะฮะบรรยากาศทางเข้ากูกงพระราชวังต้องห้ามนะบรรยากาศสวยงามนะดูสิแล้วก็เจอคนสวยอยู่ตรงนี้ด้วยว้ายทางเข้าสุดคลาสสิกของที่นี่นะครับประตูอู่เหมินตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะเล่นแร่แปรธาตุก็จะไปเข้าประตูเล็กอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีเข้าได้อยู่โอเคตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่สามตึกสำคัญของพระราชวังต้องห้ามนะตรงนี้เรียกว่าไท่เหอเตี้ยนหรือว่าเป็นที่ว่าราชการของฮ่องเต้อะที่จะมีผู้คนมากมายเรียงกันอยู่ตรงเนี้ยที่กว้างๆตรงนี้ครับผมที่ที่เรามักจะคุ้นชินกับคำพูดที่ว่าฮ่องเต้หมื่นปีหมื่นหมื่นปีก็คือตรงนี้ครับผมจริงๆแค่เรื่องของพื้นเนี่ยก็มีความพิเศษนะพื้นเนี่ยไล่ลงไปอ่ะเขามีการวางพื้นเรียงไว้เจ็ดชั้นเชื่อมด้วยทรายแล้วก็ปูนปูนข้าวเหนียวเปียกอ่ะเออภาษาไทยเขาเรียกอะไรเชื่อมกันอยู่เพื่อ make sure ว่าจะไม่มีใครแบบว่าขุดดินเข้ามาเพื่อที่ทำร้ายฮ่องเต้อะเต่าหัวมังกรนะครับชัดเจนมากนะครับผมก็คือมังกรหมายถึงตัวฮ่องเต้ใช่ไหมแล้วเต่าก็คือความอายุยืนก็คือเป็นการอวยพรให้ฮ่องเต้นั้นมีความอายุยืนนั่นเองครับ ความพิเศษของสิงโตนี้นะครับเนื่องจากข้างหลังเนี่ยจะเป็นโฮ่กงและเป็นที่ที่ฮ่องเต้กับผู้หญิงจะมีความสัมพันธ์นั่นนี่กันนะครับผมเนี่ยจะสังเกตว่าหูของเขาจะปิดลงนะตาก็ปิดลง และแม้กระทั่งลิ้นนะฮะเหมือนวางลงข้างล่างเนี่ยทำให้พูดยากคือเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหลังเนี่ยเหมือนเป็นความลับเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะได้ยิน ไม่ควรที่จะมองแล้วก็ไม่ควรที่จะพูดต่อนั่นเอง รูปปั้นสิงโตตัวนี้เรารู้ได้ไหมว่าเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคำตอบก็คือ
เดี๋ยวมี อี พี สองนะ